ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือนะคะทางกฎหมายค่ะนางสาวนางสวลักษณ์เหลมเซมนะคะทนายความจากสำนักกฎหมายอดิลค่ะและศูนย์ทนายความมุสลิมก็ออกมาให้คำแนะนำแก่ผู้เสียหายจากกรณีถูกบริษัททัวร์ฮัจญ์อุมเราะห์หลอกลอยแพกลางสนามบินหาดใหญ่เน้นย้ำถึงขั้นตอนการดำเนินคดีทางกฎหมายนะคะว่าการตรวจสอบและกำกับดูแลบริษัททัวร์ฮัจญ์อุมเราะห์เป็นอำนาจของกองกิจการฮัจญ์กระทรวงมหาดไทยซึ่งปัจจุบันมีแนวโน้มยกระดับมาตรการเข้มงวดโดยเฉพาะเรื่องของเส้นทางการเงินเพื่อให้มั่นใจว่าบริษัทมีความพร้อมและมั่นคงก่อนขึ้นทะเบียนให้บริการแก่ผู้แสวงบุญสำหรับผู้เสียหายทนายความย้ำว่าจำเป็นต้องรีบแจ้งความเพื่อดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงเพราะอายุความนะคะของคดีเป็นอายุความคดีอาญาเพียงสามเดือนนับจากวันที่ทราบเรื่องและตัวผู้กระทำความผิดการแจ้งความล่าช้าอาจทำให้ขาดสิทธิทางคดีได้นะคะโดยผู้เสียหายสามารถแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจภูมิลำเนาของตนเองไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่เกิดเหตุโดยอ้างอิงจากสถานที่จ่ายเงินหรือทำสัญญากับบริษัทแม้ว่าบริษัทอาจจะตกลงในเรื่องของการคืนเงินในทางแพ่งแต่การดำเนินคดีฉ้อโกงเป็นเรื่องของอาญาแยกต่างหากกันซึ่งฉ้อโกงประชาชนไม่สามารถที่จะยอมความได้ขึ้นอยู่กับการประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณะปกปิดข้อเท็จจริงและรับเงินแต่ไม่พาผู้แสวงบุญไปประกอบพิธีตามตกลงทางนี้นะคะผู้เสียหายก็สามารถที่จะแจ้งความเพื่อรักษาสิทธิ์และก็ผลประโยชน์ทางกฎหมายโดยเร็วที่สุดได้ค่ะ